วันนี้เราจะมาเปิดสารานุกรมแฟชั่นที่ต้องบอกว่าทั้งพีคทั้งพิลึกที่สุดในประวัติศาสตร์กันครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดนี้มาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Encyclopedia of Ugly Fashion ของคุณแคโรไลนาเซบรอฟสกา เอาละครับ ตามคำพูดนี้เลยนะ เตรียมตัวกันให้ดีๆ เพราะเรากำลังจะพาไปดูแฟชั่นที่มันทั้งแปลก ทั้งอึ้ง แล้วก็ชวนให้ตั้งคำถามว่าคิดได้ยังไงเนี่ย กันเลยทีเดียว แต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ย เคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือตัวตัดสินว่าแฟชั่นชิ้นไหน สวยหรือน่าเกลียด เออ เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ คืองี้ครับ ประเด็นหลักเลยก็คือบริบทนั่นเอง ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับยุคสมัยและวัฒนธรรมเลยนะ ของที่วันนี้เราเห็นแล้วร้องยี้เนี่ย ในอดีตอาจจะเป็นแฟชั่นสุดปังก็ได้ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนว่า เรื่องราวในวันนี้เราจะโฟกัสกันที่แฟชั่นกระแสหลักของฝั่งยุโรปนะครับ โดยเฉพาะแฟชั่นของบรรดาคนรวยและผู้มีอำนาจในยุคนั้น มาดูกันว่าเขาแต่งตัวอะไรกัน มาเริ่มกันที่โหมดแรกเลยดีกว่า ของประดับหัวสุดอลังการ เราจะว้าไปที่เยอรมนีในศตวรรษที่ สิบหก กันก่อนเลยครับ ชิ้นแรกที่เราจะเจอเลยก็คือ Wusthaube ครับ ดูจากหน้าตาแล้วมันก็คือเอ่อก้อนผ้าประหลาดประหลาดที่อยู่บนหัวของผู้หญิงนั่นแหละครับ แฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วโดยเฉพาะเลยนะครับ จริง ๆ แล้วมันคือวงแหวนที่ข้างในบุด้วยนวม แล้วก็เอาไปติดกับหมวกอีกทีหนึ่ง แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันดูเหมือนมีอะไรแปลกๆ งอกออกมาจากหัวเลย บางคนถึงกับแซวว่าเหมือนซ่อนยางอะไหล่เอาไว้ใต้ผ้าคลุมเลยล่ะครับ ถ้าคิดว่าเมื่อกี้แปลกแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปเจอสิ่งที่แปลกกว่า ขอย้อนเวลากลับไปอีกร้อยปี ไปพบกับ Hennin กันครับ เจ้าหมวกทรงกรวยแหลมเปียบเนี่ยแหละครับ คือเครื่องบ่งบอกสถานะทางสังคมชั้นดีเลยในยุคนั้น คือยิ่งสูงยิ่งยาวก็แปลว่ายิ่งรวยยิ่งมีอำนาจ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบนะครับ โดยเฉพาะฝั่งศาสนาจักรนี่เกลียดมากถึงขั้นบอกว่าเป็นเขาของปีศาจ แถมยังยุให้เด็กๆ ไปวิ่งไล่ปาของใส่ผู้หญิงที่ใส่หมวกแบบนี้ด้วยนะ โหดร้ายจริง นอกจากเรื่องของบนหัวแล้วเนี่ย แฟชั่นในอดีตยังเล่นใหญ่ไปถึงขั้น ดัดแปลงรูปร่างของมนุษย์ให้ผิดเพี้ยนไปเลยก็มีครับ ๆ นี่เลยครับ Farthingale มันคือชุดชั้นในครับ แต่ไม่ใช่ชุดชั้นในธรรมดาธรรมดานะ มันเป็นโครงที่ใส่ไว้ใต้กระโปรง เพื่อทำให้ผู้หญิงดูเหมือน รูปทรงเรขาคณิตเคลื่อนที่ได้เลยล่ะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันมาจากสเปนครับ เป็นทรงกรวยๆ คล้ายๆโคมไฟอีเกียเลย แต่พอมาถึงอังกฤษในยุคควีนอลิซาเบธเท่านั้นแหละ อัปเกรดไปอีกขั้น กลายเป็น Farthingale แบบล้อที่บานออกด้านข้าง เหมือนเอาโต๊ะกลมมาใส่ไว้ที่เอวเลยครับ อ่ะๆไม่ใช่ว่าจะมีแต่แฟชั่นผู้หญิงที่แปลกนะครับ แฟชั่นผู้ชายก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ที่มีเทรนด์ที่ทำให้เราต้องถามว่าทำไมต้องทำพุงปลอมด้วย เจ้าเสื้อกั๊กที่เรียกว่าพุงถั่วลันเตาเนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่ให้ดูอ้วนๆนะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์เลย การมีพุงแบบนี้หมายความว่าอะไร หนึ่ง. คือรวย มีเงินซื้อของแพงๆกิน สอง. คือดูเป็นผู้ชายร่างใหญ่กำยำ และ สาม. คือเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ พร้อมที่จะมีลูกมีหลานได้นั่นเอง เรียกว่า dad bod ยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้ เอาล่ะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วก็ต้องมีเครื่องประดับกันหน่อย แต่เครื่องประดับที่เราจะดูกันต่อไปนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันพีคมากจริง ๆ ครับ ในยุคทิวดอร์ถ้าอยากจะประกาศความเป็นชายให้โลกรู้ คุณต้องมีสิ่งนี้ครับ Codpiece หรือที่ครอบเป้านั่นเอง คือตอนแรกเนี่ย มันก็มีไว้เพื่อปิดช่องว่างของกางเกงเฉยๆครับ แต่ไปๆมาๆมันกลายพันธุ์ กลายเป็นที่ครอบเป้าที่ทั้งบุญนวมให้ใหญ่ขึ้นประดับเพชรพลอยวิบวับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นแล้วครับ แต่มันคือการข่มกันของผู้ชายในยุคนั้นเลยนะ ขนาดชุดเกราะรบยังมี codpiece เลย <laughs> คิดดูสิครับ เอาละครับ พักเรื่องอดีตไกล ๆ ไว้ก่อน เรามา fast forward ข้ามมาหลายร้อยปีมาสู่ยุคที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ยุค eighties กับแฟชั่นที่ต้องเรียกว่าเสื้อถักจากนรกครับ พอมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการถักทอเท่านั้นเลยครับ ยุค แปดสิบ ก็เลยเต็มไปด้วยสเวตเตอร์ลายพิลึกพิลึกที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ทั้งเลือดลายที่ดูแล้วเวียนหัว สีสันที่แบบไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้ ไหนจะพื้นผิวแปลกๆ ที่มีทั้งดิ้นวิบวับ ทั้งขนปุยๆ คือรวมทุกอย่างที่วุ่นวายเอาไว้ในเสื้อตัวเดียวเลย พอได้ดูแฟชั่นแปลกๆ จากหลายยุคหลายสมัยมาแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราได้ข้อคิดบางอย่างเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำว่าบริบทอีกครั้งนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกทรงสูง พุงปลอม หรือที่ครอบเป้าสุดอลังการสำหรับคนในยุคนั้นแล้ว สิ่งเหล่านี้มัน make sense หมดเลยนะ มันมีความหมายของมันอยู่ มันก็เหมือนกับคำพูดนี้เลยครับว่า มาตรฐานของแฟชั่นมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไรที่วันนี้ดูดีเลิศเลอพรุ่งนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องตลกก็ได้ เส้นแบ่งมันบางนิดเดียวจริง ๆ แล้วก็ถูกกาลเวลาลากไปลากมาอยู่ตลอด และนั่นก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมามองตัวเองเหมือนกันนะครับ ลองคิดดูเล่น ๆ สิว่าอีกสักร้อยปีข้างหน้า คนในอนาคตจะมองย้อนกลับมาที่ยุคเรา แล้วหยิบเอาแฟชั่นอะไรที่เราใส่กันอยู่ทุกวันนี้ ไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แฟชั่นสุดพิลึกของเขาบ้าง ก็น่าคิดนะครับ